กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับพ้อกับบังออน channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้น้องบังออนสิมาตอบคำถามเนาะ บางคนสงสัยเนาะว่าน้องออนเฮ็ดเฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานอยู่ไสและงานแต่ละอย่างอะเฮ็ดหยังแหน่เนาะ น้องออนสิมาตอบคำถามนี้เด้อจ้าทุกคน เอ่อ จั่งใดก่อนจะไปตอบคำถามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องออนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยตาดำๆคนนี้เด้อจ้าทุกคน น้องออนก็ขอเข้าเรื่องเลยเด้อจ้า อันดับแรกเนาะ น้องออนเฮ็ดงานอยู่นนทบุรีจ้า กำลังย้ายมาอยู่ปีหนึ่งเนาะ อยู่นนทบุรี น้องออนเฮ็ดงานอยู่นนทบุรีเด้อ และน้องออนเฮ็ดงาน น้องออนนั่นเฮ็ดงานบ้านเนาะ เฮ็ดเฮ็ดงานบ้านแล้วก็มีน้องก็คือคล้ายๆแบบว่าเฮ็ดงานบ้านเป็นพี่เลี้ยงไปนำเนาะ แต่ถามว่าพี่เลี้ยงอะเนาะ แค่แบบช่วยเบิ่งน้องนิดๆหน่อยๆแล้วก็พาน้องอาบน้ำให้น้อง แล้วก็พาน้องไปย่างเนาะ บ่ได้หยังมากมายเนาะจ้า เอ่อ ตื่นเช้ามาตื่น เอ่อ ตื่นเช้ามาเนาะ ตื่นเช้ามาเฮ็ดหยัง ตื่นตื่นเช้ามานั่นก็หุงข้าวเนาะ หุงข้าวน้องออนตื่นหกโมงเนาะจ้ะทุกคน หกโมงเพื่ออาบน้ำอาบหยังแล้ว จันทร์ถึงศุกร์อะอาบน้ำอาบหยังแล้ว น้องออนก็ไปหุงข้าว หุงข้าวกวาดบ้านถูบ้าน กวาดกวาดบ้านถูบ้านแล้วอะต้องแบบเพิ่นมีหมาเนาะทุกคน เพิ่นมีหมาตัวใหญ่มากเลยทุกคน แต่ก็ช่วงนี้ก็มันบ่สบายเนาะ มันย่างบ่ได้ มันไปบ่ได้เนาะทุกคน มันต้องนอน เราก็ต้องได้ล้างฉี่ล้างอึ มันเก็บฉี่เก็บอึมัน โอ้ น้องออนบอกเลยทุกคน น้องออนบ่ได้คำว่ามักหมาปานนั้นเนาะ แต่น้องออนก็ยอมทำเพื่อว่าเงิน แต่ว่าเราก็บ่ได้ถึงว่าเกลียดหรือขี้เดียดเนาะ เราก็เฮ็ดได้เนาะทุกคน เฮ็ดได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หั้นนะ เพราะว่าคิดซะว่า คิดซะว่าเราทำบุญร่วมกันมาเนาะ เราก็ต้องได้แบบได้ช่วยเหลือกันและกันเนาะ น้องออนก็ยอมรับก็เออเฮ็ดไปเนาะ เฮ็ดไป เวลาเฮ็ดก็ใส่หน้ากากนำ เวลาล้างอึ อึล้างฉี่ของหมาเนาะ เพราะว่ามันสินอนทับนอนหยัง ตัวใหญ่ใหญ่โตเกือบส่ำน้องออนเลย แต่บ่ถึงส่ำดอกประมาณแบบใหญ่อะ ยอมรับใหญ่อีหลี จักหมาพันธุ์หยังบ่รู้คือกันบ่ได้ถามเจ้านาย เลี้ยงมาเหลือตัวเดียว ขาข้างล่าง ขาแบบย่างบ่ได้ เราต้องเบิ่งแยงเพิ่นเนาะ ต้องให้น้ำให้อาหารเพิ่น ต้องแบบล้างกรงล้างหยังเพิ่นให้เรียบร้อย ล้างคุมื้อเช้าเย็นเนาะ หรือบางครั้งกลางวันเพิ่นอึเพิ่นฉี่เราเฮ็ดงานแล้ว อ่า ช่วงที่พักเที่ยงเนาะ ช่วงที่พักเที่ยงเราก็ต้องมาเบิ่งเพิ่นนะ แล้วพอเฮ็ดแล้วเราก็น้องลงมาก็อาบน้ำให้น้องเนาะทุกคน อาบน้ำให้น้อง เพราะว่า น้องเพิ่นสิลงมาประมาณแปดโมงเนาะ เราก็อาบน้ำให้ อาบ ถามว่าอาบน้ำให้ แบบบางบางครั้งมันก็อาบเองเนาะ เพราะเพิ่นใหญ่แล้ว แต่ก็ต่อไปก็สิให้เพิ่นอาบเอง น้องสะออนลืมบอกน้องสะออนที่มีผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ ก็คือสองคนเนาะทุกคน สองคนซอยเบิ่งเนาะ ซอยเจ้านายเบิ่ง เพราะว่าเจ้านายเพิ่นก็เบิ่งตลอดเนาะ ซอยเบิ่งซื่อๆซอยเบิ่งซอยเล่นเนาะ บ่มีเป็นหยังน่ารักน้องสะออน <laughs> แล้ว เอ่อ พออาบน้ำให้แล้ว พออาบน้ำให้แล้วเราก็แบบ เพิ่นกินข้าวกินน้ำ แต่น้องออนเป็น น้องออนเป็นแม่บ้านน้องออนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้อทุกคน เจ้านายเพิ่นสิเฮ็ดเองเนาะ น้องออนแค่ล้างซอยซื่อๆเนาะ น้องออนสิล้างซอยซื่อๆเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเจ้านาย เจ้านายน้องออนน่ะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บเดะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งเนาะ น้องออนก็เออไคแหน่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว เพราะว่าเราก็เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บอยู่แล้ว หรือว่าแซ่บก็บ่รู้คือกันเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้น้องออนก็เฮ็ดกินตลอดเนาะ กินเองตลอด เฮ็ดกินเอง แล้ว ถามว่า อันนั้นยามมื้อเช้าก็คือ ไปเก็บที่นอนเนาะ ไปเก็บที่นอน เอาผ้ามาซัก เอาผ้าเข้าเครื่อง ซักมือซักหยังไว้แยกไว้ ซักเครื่องซักมือเนาะแยกไว้ แต่พอสายๆเราก็ไปกวาดหน้าบ้านเนาะทุกคน กวาดหน้าบ้านก็ประมาณสามสิบหรือสี่สิบนาที เพราะบางครั้งคันแบบว่า คันแบบว่าทุกคน คันแบบว่า คันแบบว่ามันรกหลายเนาะ เราก็ต้องอยู่เฮิงหั้นนะ กวาดเทิงหน้าบ้าน หลังบ้าน ข้างบ้าน แต่พอกวาดแล้วก็ถูถูแล้วก็ไปล้างจานต่อเนาะ จากที่ล้างจานแล้วอะ เราก็เอาผ้าออกจากเครื่องไปตาก จากที่ไปตากเรียบร้อยน้องก็สิมาเอิ้นไปเล่นเนาะทุกคน <laughs> แบบว่าเอิ้นไปเล่นน้องออนก็บอกว่ายัง ยังบ่ว่างเนาะ ยังขอแบบ ยังขอเฮ็ดงานก่อน เพราะว่ายัง ยังบ่ว่าง แต่น้องก็น่ารักเนาะ เข้าใจดี โอเคเฮ็ดงานแต่ช่วงบ่ายบ่ายต้องเล่น ก็พอดีน้องออนก็เฮ็ดงานแล้วก็ไปเฮ็ดข้างบนเนาะ ข้างบนล้างห้องน้ำ ทำความสะอาดห้องเนาะ ก็ปาไปประมาณบ่ายเนาะทุกคน บ่าย บ่ายหนึ่งน้องออนก็มาพักหนึ่งชั่วโมง สองโมงน้องออนก็ออกแล้วก็ไปกินข้าว ไปกินข้าวแล้วก็ไปเล่นนำน้องเนาะ พอประมาณสี่ ประมาณสี่โมงครึ่งเล่นนำน้องตั้งแต่ประมาณสองโมงหรือสามโมงกว่าน้องออนสิกินข้าวแล้วล้างจานแล้วเนาะ สามโมงน้องออนก็ไปเล่นนำชั่วโมงกว่าๆ ห้าโมงก็ พาน้องไปย่าง บางมื้อน้องออนก็รีดผ้าเนาะทุกคน รีดผ้าแบบเฮ็ดหลายงานบ้าน ยอมรับผู้ใดเฮ็ดงานบ้านน่ะสิเข้าใจดีว่า งานบ้านน่ะมันแบบ เอ่อ ละเอียดอ่อนเนาะ ละเอียดอ่อนมันหลาย แต่ว่าแค่ในบ้านน้องออนน่ะมีเด็กน้อยแล้วก็เขาก็บ่ค่อยได้แบบซีเรียสปานใด เราก็เฮ็ดตามใจของเรา บ่แม่นสิว่าตามใจแล้วเฮ็ดหยังสกปรกเนาะทุกคน ก็คือแบบเราเป็นแม่บ้านเราก็ต้องสะอาดเนาะทุกคน สะอาดเป็นอันดับ สะอาดเป็นอันดับหนึ่งเนาะ เราจั่งสิเป็นแม่บ้านได้ อันที่สองก็ เออ อันที่สองแหละ อันประพาน้องไปย่างประมาณห้าโมง เว้าหลายง่วงนอนทุกคน อัดตอนกลางคืนนอนกลางเว็น กลางเว็นน้องออนสิอัดบ่ได้เพราะว่าเจ้านายอยู่ตลอดก็เกรงใจเพิ่นเนาะทุกคน <laughs> แล้วพอ อืม น้องออน ออนพาไปย่างแล้วก็พามาเนาะ พามา พามาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ อาบเพิ่นอาบน้ำแล้วก็ให้เพิ่นกินข้าวเอง กินข้าวเองเก็บแล้วก็น้องออนก็ล้างจาน ล้างจานเพื่อสิแล้วทุกคน สองสามชั่วโมง <laughs> คันเจ้านายกินหลายเนาะ เพราะเจ้านายน้องออนนั้นเฮ็ดกับข้าวตลอดก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะน้องออนก็เคยผ่าน เคยผ่านแบบว่า เออ เคยผ่านเฮ็ดงานยากมาแล้วเนาะ น้องออนสิจำใส่ จำใจ จำใส่ เอ่อ จำได้เสมอเนาะคำที่แม่สอน ทุกข์กายน่ะอยู่ อยู่ยากทุก เอ้ย ทุกข์ใจน่ะอยู่ยาก ทุกข์กายน่ะอยู่ง่ายเนาะ เพราะว่าหยังน้องออนก็เว้าบ่เป็น <laughs> งง เพราะว่าหยังอะ เราทุกข์ เราทุกข์ใจ ถึงงานมันจะบ่หลายเราก็อยู่บ่ได้อยู่ดี แต่คันเราแบบ ทุกข์กายซื่อซื่อบ่เป็นหยัง แต่ก็ถึงว่าทุกข์กายก็บ่ได้ทุกข์ปานนั้นเนาะจ้ะทุกคน ก็แบบว่าทุกข์แบบธรรมดาเนาะ บ่ได้สิแบบทุกข์หลายๆปานนั้น ก็คือแบบเราก็เข้าใจหั้นนะ เราก็เข้าใจเพิ่นเนาะ เข้าใจยอมรับว่าเข้าใจ เออ แต่ แต่บ่แบบ แต่เพิ่นก็น่ารักเนาะ เลิกงานมาก็ประมาณสามสี่ทุ่มแล้วก็มาตัดกล้องตัดคลิป โอ้ หลายมากมายเลยงานน้องออนเนาะ แต่ที่ว่ามานี่คือยังบ่เบิดเลยจ้ะ แบบจุบๆจิบๆเป็นเรื่องปกติของคนเฮ็ดงานบ้านเนาะ บ่มีหยังจ้ะ เฮ็ดงานบ้านเป็นพี่เลี้ยงไปนำเนาะ แบบอนาคตข้างหน้าเพื่อสิได้แบบ เอ่อ เลี้ยงลูกตัวเอง เขาว่าคือสิสบายแล้วเนาะ เลี้ยงลูกตัวเอง <laughs> น้องออนว่าโอ้ย แบบเพื่อสิไผสิจะสบายเนาะ ยากเนาะจ้ะทุกคน จั่งใดน้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าทุกคน ก็สิประมาณนี้นะเนาะ งานน้องออนก็สิบ่แบบว่า คล้ายๆแบบว่าจะบ่มีรายละเอียดปานนั้น เพราะว่าเราก็ลืมบ้างหั้นนะเวลาเราเฮ็ดหยัง ถามว่า เออ พัดลมเป่าตา ลมเป่าตาน้อง ถามว่า เมื่อยบ่เมื่อย แต่ว่าได้เงินเนาะ เราก็เลยเบิดความเมื่อยในหั้น ยอมรับดีอีหลีเจ้านายก็ได้ <laughs> ต้องขอบคุณทุกคนเด้อจ้า กราบขอโทษขออภัยทุกๆคนเด้อ คันเว้าผิดพลาดประการใดก็เนาะ จั่งใดก็ขอขอบใจทุกๆคน ขอขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้าที่มารับชมน้องออนเนาะ และเป็นกำลังใจให้น้องออนเสมอมา จั่งใดก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย